พูดถึงถุงลมนิรภัยนะครับ ใครๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่านอกจากถุงลมนิรภัยในตัวรถที่ช่วยปกป้องชีวิตของผู้ขับขี่และผู้โดยสารแล้วเนี่ยมันยังมีถุงลมนิรภัยนอกตัวรถด้วย ไปชมกันครับ ถุงลมนิรภัยสำหรับติดตั้งภายนอกรถนะครับ เป็นนวัตกรรมล่าสุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ใช้รถและก็ผู้ใช้ถนน แบ่งออกเป็น สาม แนวคิดนะครับ ตอนนี้ คือ หนึ่ง นะครับ ถุงลมนิรภัยสำหรับคุ้มครองคนเดินถนน หรือว่า Airbag for Pedestrian Safety ของค่าย Volvo ระบบนี้นะครับติดตั้งเป็นครั้งแรกกับ Volvo วี สี่สิบ ปี สองพันสิบสอง เนื่องจาก Volvo เนี่ยต้องการลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยหลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการคุ้มครองคนในรถแล้วนะครับ ก้าวต่อไปของเขาเนี่ยคือการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มเติม พวกเขาพบว่าปัจจัยที่ทำให้คนเดินถนนเสียชีวิตจากการชนเนี่ยคือศีรษะของผู้โชคร้าย ฟาดเข้ากับส่วนที่แข็ง และไม่ยุบตัวของรถ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ หรือเสากระจกบังลมหน้า เพราะฉะนั้นนะครับแนวคิดหลักคือเมื่อรถเกิดการชนด้านหน้า ระบบถุงลมที่ติดตั้งอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะต้องพองตัว ยกให้ฝากระโปรงเผยอสูงขึ้น หากศีรษะฟาดลงมาจะได้ไม่กระทบกับเครื่องยนต์ครับ และถุงลมก็จะมีส่วนที่พองขึ้นคลุมเสากระจกบังลมหน้า ช่วยป้องกันศีรษะไปชนได้อีกด้วย ปัจจุบันนะครับระบบนี้พบได้ในรถหลายยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็น Subaru Jaguar และก็ Land Rover สอง นะครับ ถุงลมนิรภัยป้องกันแรงปะทะของรถยนต์ ที่พุ่งชนจากด้านข้าง พัฒนาโดยบริษัท แซด เอฟ หรือว่า Exterior Curtain Airbag by แซด เอฟ นั่นเองครับ หากเอ่ยชื่อ แซด เอฟ จากเยอรมนีนะครับ คนก็มักจะนึกถึงระบบส่งกำลัง แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย แซด เอฟ มีผลิตภัณฑ์หลายชนิดกว่านั้นครับ และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือถุงลมนิรภัย ซึ่งแตกต่างจากถุงลมนิรภัยที่เรารู้จักกันครับ กล่าวคือมันจะทำงานก่อนเกิดการปะทะด้านข้าง ซึ่งจากการวิจัยเนี่ยพบว่าการชนด้านข้างเป็นสาเหตุการเสียชีวิตมากถึง หนึ่งในสาม และการทำงานของมันนะครับ อาศัยเซ็นเซอร์ เรดาร์ และก็ไลดาร์ เพื่อตรวจจับวัตถุที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วจากด้านข้าง และประเมินว่าจะเกิดการปะทะแน่นอนนะครับ ระบบจะปล่อยถุงลมออกมาจากด้านชายล่างของตัวรถ โดยใช้เวลาพองตัวแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีเท่านั้นครับ ปริมาตรของอากาศที่พองตัวนะครับ อยู่ที่ราวๆ สองร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย ลิตร หรือมากเป็น ห้าถึงแปด เท่าของถุงลมที่พวงมาลัย และจากการทดลองครับ เชื่อว่าจะสามารถลดอัตราการทะลุทะลวงจากรถที่พุ่งเข้าชนได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันยังไม่มีรถรุ่นไหนนะครับที่ติดตั้งระบบนี้ออกวางจำหน่าย แต่เชื่อว่าจะมีการติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานในเร็วๆนี้ครับ สาม นะครับ ถุงลมใต้ท้องรถช่วยชะลอความเร็วของ Mercedes-Benz พัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด Pre-Safe ของค่ายดาวสามแฉก ช่วยลดความผิดพลาดจากการตัดสินใจของคนขับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เมื่อพยายามชะลอความเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ แต่ตัดสินใจช้าเกินไป และความสามารถในการหยุดรถด้วยห้ามล้อแบบปกตินั้นไม่เพียงพอ เซ็นเซอร์จะสั่งงานให้ถุงลมใต้ท้องรถพองขึ้น เพื่อสร้างแรงเสียดทานระหว่างรถกับพื้นถนนให้มากขึ้น และช่วยยกหัวรถขึ้นเพื่อรอรับแรงปะทะไปในตัวครับ สุดท้ายนะครับ คือถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งในชุดของผู้ขับขี่จักรยานยนต์ หรือว่า Airbag Suit พัฒนาขึ้นเพื่อลดแรงปะทะที่เกิดจากการร่วงหล่นจากยานพาหนะที่ความเร็วสูง เช่นจักรยานยนต์ หรือ Snowmobile โดยเป็นชุดสวมใส่ที่สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติครับ ไม่ต้องต่อสายไฟเข้ากับยานพาหนะ แต่จะตรวจจับว่ามีการร่วงหล่นนะครับ จากนั้นเนี่ยถุงลมจะพองออกด้วยแก๊สไนโตรเจน โดยแจ็คเก็ตถุงลมนิรภัยนี้นะครับ เริ่มมีใช้ในการแข่งขัน MotoGP ตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันเจ็ด แม้เราจะรู้สึกว่าถุงลมนิรภัยเหล่านี้เนี่ยน่าจะครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดแล้ว แต่แนวคิดเรื่องของการออกแบบภายในที่จะเปลี่ยนไปในยุคยานยนต์ไร้คนขับ เช่นห้องโดยสารที่หันหน้าเข้าหากัน ก็อาจนำไปสู่การออกแบบรูปทรงของถุงลมแบบใหม่ๆในอนาคต เช่นถุงลมนิรภัยที่ปล่อยลงมาจากเพดาน หรือส่วนอื่นๆของตัวรถเป็นต้นครับ